เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆแล้วนะครับแปลงนี้บรรยากาศดีนะครับที่ดิน นะครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะครับบ้านพักตากอากาศ น้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับมีทางสาธารณประโยชน์ติดถนนคอนกรีตในชุมชนนะครับแปลงนี้ แล้วก็อยู่ในชุมชนด้วยนะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอนไม่เปี่ยวไม่ร้างครับห่างจากตลาดอู่ทองแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต10 กิโลตัวที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแบ่งเรียบร้อยแล้วทุกแปลง แต่ก็ยังมีพิกัด GPS อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ ให้ท่านได้เปิดดูตำแหน่งที่แน่นอนกันนะครับ มีน้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับแปลงนี้ราคาไร่ละ 660,000 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งแยกแล้วนะครับแต่ละแปลงก็เนื้อที่ไม่เท่ากันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ขายโดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้ครับแปลงนี้ ครับดูกันเรื่อยๆกันนะครับมีน้ำพร้อมมีไฟพร้อมบรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมระยะทางจากเวสเกต100 กิโลเมตรเท่านั้นครับห่างจากตลาดอู่ทองตัวอำเภออู่ทองแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับเรียกได้ว่าอยู่หลังตลาดในอำเภอกันเลยทีเดียว ออกมาก็เป็นทุ่งโปร่งโล่งสบายนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ